เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาย่างลิ้นตอนแรงๆอ่ะนะตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์พี่น้องเอ้ย ตลาดกสิกรรม ตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์ โอ้ เป็นตลาด ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คนมีบอนชมวิวอยู่ชั้นเทิงพอปอตัวบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดเธอขึ้นบ่ เพราะว่ามันค้ำแล้วเฮามานี่ เป็นตลาดซี่สันเลยพี่น้องเอ้ยเป็นศูนย์การค้าแล้ว ตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์ มีชั้นใต้ดินบ่อนจอดรถนี่พี่น้องเอ้ย โอ้
เฮ็ดเอาเด้อมันหมดละป่าก็อยู่ล่ะ
เอามาจังมือเบิดขายดีแต่
บ่ได้ค่ะอันนี้มาเฮ็ดปลาส้มมันก็หมดเลย
ป่าเยอะป่าเยอะ โอ
ปลาส้ม้มัน300โลมาขาย
ป่า เยอะอีหลีป่า ป่าหนังพี่น้อง กระปูหอยปลาเย็น โอ้บริเวณรอบๆเขตนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพรหมดตามมานะ ตลาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไปเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าฮู้จักว่าเพิ่นน่ะนะ ขายไปเลยเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาจักเธอ โอ้ เป็นตลาดแบบนี้พี่น้องเอ้ยเป็นตลาดสดเลยอยู่สันหลุมนี่นะ โอ้ เป็นตลาดสดขายผักขายมี่ขายอันนะปูขายปลาขายอาหารนะพี่น้องเอ้ย เออ บ่เคยมาจักเธอ โอ้นี่ เส้นเฟอเส้นฮันอันนั้นก็มีหมด เฟอหน้านู่หน้าอู
นานูนาอูก็มีนาอูก็มีนานูก็มี
โอ้ <laughs> หน้านู่ก็มีเฟอ
แน่แล้วนานู
เออ สันเทิงเพิ่นก็เปิดเธอขึ้นบ่
เปิดแท้
เออไปขึ้นทางเลอขึ้นลิฟต์บ่หรือว่าขึ้น
นี่ก็ได้ขึ้นทางเลิกก็ได้ลิฟต์ก็ได้บันไดก็มี
โอ้ลิฟต์ก็มีบันไดก็มีเนาะ
แม่แล้ว
เออ
เปิดโลให้เลยแน่
โอ้สันหลุมนี่เป็นนานา ตลาดขายผักขายอันแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปสุดๆบ่อนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เฮาย่างมากก็บ่ได้ย่างมากพี่เลยย่างมาพ่อจะเบิ่งพี่น้องเอ้ยอย่าฮู้ว่าเพิ่นน่ะนะ ขายพี่เลยได้หั่นนะ
ตายหัวเนี่ยก็ได้
เออนี่
เอาจริงๆที่ว่าเอานั่น700,000นั่นนี่70
ย่างเลาะสุดก่อน
ไม่ให้แม่ตุยตั้งนั่นแหละ
ตุ้ยซ้ำใด
ใจเอว โอ้เป็นตลาดโลงๆพี่น้องเอ้ยคักขนาดตลาดอันนี้เพราะว่า อันน่ะเป็นตึกใหญ่พี่น้องเอ้ย ตึกใหญ่ ค่อยคิดว่าอันน่ะแบบคล้ายๆคืออันซุปเปอร์มาร์เก็ตพุ่นใดอยู่หลุมนี่นะคิดว่าเพิ่นเปิดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแท้จริงแล้วบ่แม่น เพิ่นเปิดเธออันน่ะ ชาวค้าขายมาอันน่ะค้าขายพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตึกสี่ชั้นตึกใหญ่ๆเดี๋ยวเฮาซ้อหาทางกันนะ ขึ้นชั้น2ชั้น3ชั้น4ก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่บอนเลอร์อันนี้น่าจะแม่นหกคันไดทางขึ้นอันนี้ เฮาอยู่นะน่าจะออกไปทางนอกพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นนี่ ตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์ อันนั้นแม่นทางขึ้นชั้น2ชั้น3ทางขึ้น โอ้นี่ มีลิฟต์พร้อม กดได้บ่กดได้บ่ ติ้งติ้ง ออกมาแล้ว ติ้งติ้ง เอา มันค้างเจเด้พี่น้องเอ้ย สนึงเป็นตลาดกสิกรรม
รีบรีบไปบ่ได้
ห้องโถง ชั้น2ศูนย์การค้า ชั้น3ศูนย์การค้า ชั้น4หานอาหาร เขาขึ้นลิฟต์บ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้ากับ สี่ ยางทางขึ้นพี่น้องเอ้ย <coughs> บันไดเลินก็มี เบิ่งเข้าไปเย็บเบิ่งบันไดเลินก็มันสิเลินบ่หรือว่าเพิ่นปิดหรือบ่จักพี่น้องเอ้ย ติวติว บ่เลินซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นปิดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิ ขึ้นทางนี้ ขึ้นรอเบิ่งก่อน โอ้ ชั้น2ชั้น3กับเพิ่นปิดหมดแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่ อ๋อตัวกว้างขวางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ศูนย์การค้าชั้น2บันไดเลื่อนเพิ่นก็ปิดแล้วบาดนี้ ร้านขายคำร้านขายเสื้อผ้า เดี๋ยวเราขึ้นสันเทิงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยางขึ้นบันไดเลื่อนเพิ่นอะนะ เพิ่นปิดละเพิ่นอย่าเฮ็ดเลินละ เขามาสาโพดพี่น้องเอ้ย เพิ่นปิดหมดแล้ว นี่เป็นบ่อนชมวิว โอ้อยู่หลุมมีอะนะขายเคิงยาวตามเส้นทางเลยพี่น้องเอ้ยตามหอมนี่เลย นี่ ล้อตามแคมทางพูน โอ้เฮาบ่เคยเข้ามาจักเธอ เฮาคือสิบ่ได้ขึ้นอะนะซันซี่พี่น้องเอ้ยซันซี่ซันห้องอาหารเพิ่นคือสิปิดหมดละ แสดงว่าตอนเช้านี่ ผู้ที่มาขายเครื่องอยู่นี่นะไปขายอยู่อะนะตลาดน้ำงำตอนเช้านะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกแล้วมาขายอยู่นี่มาขายอยู่อะนะตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์ อันนี้เฮาอยู่ชั้นที่3แล้วก็เลี้ยวเบิ่งอะนะแม่ค้าเช่าขายเพิ่นขายเครื่องเรียบแคมทางนี่นะพี่น้องเอ้ย ตึกหลังนั้นแม้นอะนะตึกเลิงๆนะเป็นอะนะธนาคารกลางธนาคารกลาง ตึกเลิงๆนะ ลาทัดตึกเลิงๆไปปูนแล้วเป็นโรงแรมพี่น้องเอ้ยโรงแรม โฮเทล แล้วก็ บ่อนนี้นี่ ธนาคารลาวเวทพี่น้องเอ้ย ถัดมาจากอนาธนาคารลาวเวทก็เป็นอนาโรงแรม3ดาว ถัดจาก3ดาวไปก็เป็นธนาคารการค้า ธนาคารการค้าถัดไปก็เป็นเส้นทางเลาะไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดตลาด3ชั้นฮอดตลาดอนาโพนสวรรค์ ตลาดโพนสวรรค์แล้วก็ตลาด3ชั้นแล้วก็เลาะไปจนฮอดอนา พุ่นและไฟแดง สี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปก็ไปเซอร์ตลาดอนาหนองน้ำงำพี่น้องเอ้ยแล้วก็เมื่อทางปากสั้นเลย ผู้คนขายเครื่องเซล อยู่นี่ก็เป็นบ่อนจอดรถ จักรอยู่นี่แล้วก็เลาะซื้อนะเครื่องซื้อของได้เลย เดี๋ยวเฮาก็สิย่างลงแล้วบาดนี้เพิ่นปิดแล้ว ถ้าว่าเฮามาแต่เช้าก็คือสิคักอยู่มาหาเลาะลิ้นแถวนี้มันคือสิเย็นดีนะพี่น้องเอ้ย เอาลงก่อนลงก่อน เฮาลงมาฮอดอันน่ะชั้นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่หลุมก็เป็นชั้นใต้ดินแล้วก็เป็นล่างจอดรถ อันนี้เป็นบ่อนจอดรถจักร ล่างจอดรถจักรนี่ เดี๋ยวเฮาสิย่างล้อลิ้นแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ย่างล้อเบิ่งกันนะ เฮาเลี้ยวลงมาแต่ชั้น3เมื่อกี้นี้เห็นเพิ่นน่ะนะ ขายเครื่องแคมทางนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ไม้เป๊กไม้อ่อยไฟ ขายเป็นมัดเลย ไม้อ่อยไฟ หนังเข้ม นอลั่น นอลั่นก็ยั่งอยู่จะบอกมันอันนั้นเลย หน่อไม้จัง สามารถขี่รถจักรล้อซื้อได้เลยแถวนี้ ข้างในแม่นบ่อนขายเป็ดขายไก่ โอ้ขายเป็ดขายไก่ อันนี้ตัวหมู เพิ่นเฮ็ดนะ อันนั้นเสื้อคักก็เลยตัวหมู หมูน้อยหมูเยอะพี่น้องเอ้ย ตลาดสียาวๆไปพุ่นเลยเป็นนาขายผักขายมี่ ขายมะโก้ยขายมะแตงพี่น้องเอ้ยเครื่องแนวอยู่แนวกิน แล้วก็ทั้งนี้ก็ ขายคือเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทั้งนี้ก็เพิ่นขายนะแนวอยู่แนวกินจะสุดทางเลย อยู่สันเทิงละ สันทมิตรเป็นห้องโลงเลยเป็นอาณา เพิ่นขายคล้ายๆคือกันกับอาณาซูเปอร์มาร์เก็ตแต่กาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องเอ้ยเป็นห้องโถงใหญ่เพิ่นเปิดตลาด ขายเครื่องแนวกินสดและชั้น2เป็นศูนย์การค้า ชั้น3ก็ศูนย์การค้า ชั้นที่4แล้วเป็นอาณาห้องอาหาร ยังมีชั้นที่5อีกได้พี่น้องเอ้ยน้อยๆอยู่เพิ่งพูด ชั้นที่5น่าจะเป็นห้องการพี่น้องเอ้ยห้องการชั้นที่5แล้วก็มีชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินเป็นล่างจอดรถ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเฮากะมาล้อลิ้นแต่ซื้อนะเยาหูจักว่าเพิ่นขายพิเลอนะอยู่นะ ตลาดกสิกรรมโพนสวรรค์ เขาเยอะเห็นนะว่าแล้วก็เยาหูจักว่าเพิ่นนี่ขายพิเลอได้ตึกบักใหญ่บักสูงๆพี่น้องเอ้ย เฮามากกับบ่ท่านซ้ำอะนะ ขึ้นไปชั้น2ชั้น3ชั้น4นะเพราะว่าเพิ่นปิดนะบริการแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้ว6 โมงแล้วนี่นะเพียงแต่ยามนี้มันน่านค่ำได้ซื้อนะ เขาก็บ่ได้ซื้อพี่เลยเพราะว่าเฮาล้อลิ้นล้อเบิ้งพี่น้องเอ้ยเยอะหูจักว่าเพิ่นขายพี่เลย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส่งแต่ต้นจะจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอ